สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะเราจะมาไขปริศนากันว่า หุงข้าวแบบลูกพราน Channel หุงได้ครั้งละมากสุดได้เท่าไหร่ แล้วก็เวลาหุงเสร็จแล้ว เราได้ข้าวปริมาณมากน้อยแค่ไหน กินได้กี่คน วันนี้มีคำตอบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราใส่ข้าวลงไปก่อน อันนี้ก็คือมากสุดก็คือ อ่า ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ลิตรนะครับ ลองใส่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ลิตรดูก่อนนะ อ่า นี่คือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ลิตรนะครับ นะ อีก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ โอเค ศูนย์จุดหนึ่งสี่ อ่ะ หมดเลย โอเคนะฮะ นี่คือ นะ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ลิตร นะ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ลิตร เป็น ศูนย์จุดสองแปด ลิตร นะครับ ศูนย์จุดสองแปด ลิตร พอไหม อ่ะ มีใส่ได้อีกนะครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเอามาอีกนะ ข้าวหมด โอเคครับ ตอนนี้เรามีอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ลิตรนะ ศูนย์จุดหนึ่ง ลิตรนะ โอเค น่าจะพอ แม็กซ์สุดแล้วแหละนะ ศูนย์จุดหนึ่ง ลิตร นะ บวก บวก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ก็เท่ากับ ศูนย์จุด สามแปด ลิตร นะ นะ โอเค ทีนี้ใส่น้ำครับ ล้างนิดนึงนะครับ เอาแมงออกหน่อย โอเค น้ำครึ่งของข้อนะฮะ ดูนะ เนี่ย ครึ่งของข้อนิ้ว นะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่มากเนี่ยมันจะล้นออกจากตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะมีรูอยู่ นะ เพราะนั้นเราใส่มากไม่ได้เนาะ ก็ครึ่งของข้อเหนือจากข้าวขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาหุงกัน ใส่น้ำลงไปครับ ประมาณแค่นี้นะ ประมาณแค่นี้นะครับ น้ำก็ ประมาณสองข้อนะฮะ สองข้อ สองข้อนี่นะ สองข้อ ใกล้ๆสองข้อเลยอาจจะไม่ถึง นะ ใกล้ๆประมาณแค่นี้ ครับ โอเค เดี๋ยวเรา เอาตัวนี้วางนี่ ดูซิว่ามากสุดเลยเนี่ย ได้เท่าไหร่นะครับ แอลกอฮอล์เราใส่เข้าไปเต็มเลยนะครับผม หุงเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจับเวลานะ จับเวลาในการหุงเนาะ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวเราย้ายที่แป๊บนึงนะเพราะว่าฝั่งกันนู้นเนี่ยมันแดดส่องนะฮะเราก็เลยย้ายมานี่เนาะตอนนี้เนี่ยเราหุงไปได้ประมาณ เกือบสิบนาทีแล้วนะครับ วิธีการเช็คว่ายังมีไฟอยู่หรือเปล่านะให้เอา เศษไม้แห้งๆจี้ลงไปนะครับเนี่ยถ้ายังติดอยู่แสดงว่ายังมีไฟนะแอลกอฮอล์ยังไม่หมดนะตอนนี้เรา ยี่สิบเอ็ดนาทียี่สิบสองนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ยี่สิบห้านาทีผ่านไปแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆจะเริ่มเห็นว่ามันมีควันไอน้ำขึ้นมาแล้วนะฮะ นั่นหมายความว่าข้าวเนี่ยกำลังเดือด กำลังเดือดอยู่เลยนะตอนนี้นะ อ่ายี่สิบห้านาทีแล้ว ตอนนี้เราหุงมาได้สามสิบนาทีแล้วนะครับ สามสิบนาทีแล้วยังมีควันยังมีไอน้ำอยู่นะแสดงว่ายังไม่ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จถ้าเกิดว่ามันเสร็จแล้วเนี่ยไอน้ำตรงนี้จะหายไปนะครับ ไฟยังมีอยู่ไหม โอเคไฟยังมีอยู่นะฮะ ไฟยังมีอยู่ นะแอลกอฮอล์ยังมีอยู่นะครับ โอเคตอนนี้เราก็หุงมาได้ประมาณสี่สิบสองนาทีสี่สิบสามนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเช็คแอลกอฮอล์ก่อนนะว่ายังอยู่ไหมนะ โอเคยังมีอยู่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวดูข้าวนิดนึง โอ้โหเต็มเลยนะฮะ ฮะแต่ว่าอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคนะตอนนี้เราหุงมาได้ประมาณ สี่สิบห้านาทีแล้วนะผมว่ามันน่าจะสุกแล้วแหละเดี๋ยวเราลองเช็คดูก่อนนะ โอ้โหเต็มเลยนะฮะ เต็มเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาลงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คดูว่ามันได้ข้าวเท่าไหร่นะครับ น้ำนึ่งก็ยังอยู่นะน้ำนึ่งก็ไม่หมดนะโอเคแล้วนี่คือข้าวที่เราได้เนาะ พูนๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาไปคดใส่จานแล้วก็เดี๋ยวลองชั่งดูว่าได้ปริมาณข้าวเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นจานขนาดเก้านิ้วนะครับ สองร้อยสิบเก้ากรัมนะฮะสองร้อยสิบเก้ากรัมเนาะเดี๋ยวเราจะเอาข้าวใส่ ว่าได้เท่าไหร่ ยังร้อนอยู่เลยนะครับ แป๊บนึงนะ โอเค ก็ได้ข้าวประมาณนี้นะครับ ล้นจานเลยนะครับ ก็เท่าไหร่เอ่ย อ่า แปดร้อย แปดร้อยยี่สิบกรัมนะ เมื่อกี้มันจานมันเท่าไหร่นะ จานมันสองหนึ่งเก้าเนาะ จาน สองหนึ่งเก้า ข้าว แปด หนึ่งเก้า เพราะฉะนั้นก็เอา เอานี่ลบนี่เนาะ อ่า แปดหนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้า ลบ สองหนึ่งเก้า เท่ากับหกร้อยนะ ได้ข้าวทั้งหมด อ่า หกร้อยกรัม นะ โอเคนะ นี่ได้ข้าวหกร้อยกรัมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ย คือถ้าถามผมนะ สองคนเนี่ยเหลือๆเลย เหลือๆเลยนะครับ สองคนนะ อ่า เพื่อนๆได้คำตอบกันแล้วนะครับ ว่าหุงข้าวแบบลูกพราน Channel นะ นะ หุงได้มากที่สุดเนี่ยครั้งละกี่ลิตร แล้วเวลาหุงเสร็จแล้วเนี่ย ได้ออกมา จำนวนแค่ไหน ได้กี่กรัม กินได้กี่คนนะ ถ้าถามผมตอนเนี้ยนะ จุกๆนะ สองคนเลย นะ สองคนได้นะครับ โอเคนะ สำหรับวันนี้เนี่ย Loogplarn Channel ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย